รักซ่อนเร้นธาตุน้ำสวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำสำหรับสถานะรักซ่อนเร้นโดยที่หัวข้อคลิปนี้ออมทำการสุ่มลองเปิดไพ่ดูแล้วก็ได้เป็นหัวนี้ได้เป็นหัวข้อนี้ให้คุณนะคะก็แน่นอนเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นเลยจะดีที่สุดนะ ลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะคะ มีชาว ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะ ที่โดดเด่นมากๆนะคะแล้วก็ไพ่ Major Arcana เยอะมากแสดงว่าคุณกับคนคนนี้มีความเป็นคู่กันนะคะมีความเป็นคู่กันอยู่นะ โดดเด่นที่สุดคือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็มีชาวพฤษภนะคะชาวเมษชาวกันชาวกรกฎชาวพิจิกโอ้มีชาวธาตุดินด้วยนะมังกรพฤษภกันนะคะ ชาววันอาทิตย์หรือว่าราศีสิงห์เอามีชาวธาตุน้ำด้วยนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ นะมีชาวตุลโอเค เดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งก่อนนะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะแล้วก็มีชาวตุลโผล่มาตรงนี้โอเคประมาณนี้นะแล้วก็ ไพ่คู่ที่ขึ้นมาก็จะเป็นไพ่ The Empress และ The Emperor นะคะหนึ่งตำแหน่งตรงนี้เนาะ นะคะโอเคความสัมพันธ์นี้นะคะพลังงานหลัก ชาวธาตุน้ำ รักซ่อนเร้นของคุณเนี่ยออมมีความรู้สึกว่ามีการไปรับรู้มาว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนแล้วหรือคุณกับเขาเป็นแฟนก็ได้นะคะคือสมมตินะคุณกับเขาอะเป็นแฟนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกย้าย นะคะแล้วก็ มีการพยายามที่จะ move on ไปบางคนก็มีการพยายามที่จะ ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องลูก นะคะอันนี้คือเคสที่เป็นแฟนกันก่อนนะเป็นแฟนกันแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะมันอาจจะต้องเดินทางไกลในการมาหากันหรือต้องย้ายบ้านอะไรมาหากันไม่สะดวก นะคะหรือ พอมันเป็นแฟนกันนะคะแต่ว่าพอมันไม่ได้อยู่ด้วยกันก็มีความพยายาม เรื่องลูกอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะคะในบางเคสก็อาจจะอยากเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดอาจจะพยายาม move on อยู่ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นแฟนตัวจริงเสียงจริงซึ่งกันและกันเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการอยากเอาชนะกัน นะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานในเชิงการคบซ้อนนะคะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นรู้แล้วก็เลยอยากจะ move on มากกว่านะคะแต่ถ้าเกิดไปรู้ไปเห็นนะเนาะว่า อ๋อเดี๋ยวนะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่การคบซ้อนแต่ว่ามันแยกย้ายกันนะมันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะมันไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เป็นคู่กันเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามีการพยายามเรื่องการแบบมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่ามีพลังงานในลักษณะของการที่แบบจะทำยังไงให้เราจะย้าย แบบมาอยู่ด้วยกันได้จริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะรู้สึกว่าไอ้ช่วงที่มันห่างกันเนี่ยไอ้ช่วงที่มันไม่ได้รู้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องหน้าของกันและกันมันก็เลยตกคำว่ารักซ่อนเร้นได้ก็เหมือนก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับชาวธาตุน้ำบางคนบางเคสนะคะ ทีนี้มันก็มีอีกเคสหนึ่งที่อาจจะมีลูกกันแล้ว หรือยังไม่มีก็ตามนะคะแล้วอยาก move on มากกว่า ก็เพราะว่ามันไปรู้ไปเห็นอะไรมาเนาะก็เลยอยาก move on นะคะอยากตีตัวออกห่างมากกว่านะคะแล้วก็เคสที่ไปรู้มาว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นมีคู่มีแฟนอยู่นะคะ ไปรู้มาว่ามันเป็นการคบซ้อน ไปรู้มาว่า แบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนน่ะในเคสนั้นบางทีมันอาจจะยังมีการอยากเอาชนะกันอยู่ก็ได้นะคะอยากจะเอาชนะยังอยากรักษา connection ไว้อยากพยายามอยู่นะคะแต่มันก็มีกลิ่นของคำว่า move on เหมือนกันนะแสดงว่าบางคู่เนี่ยเมื่อไปรู้ไปเห็นอะไรบางอย่างตรงนั้นแล้วอยาก move on มากกว่า นะคะตกที่เคสหนึ่งอยากพยายามที่จะสู้อยู่ แม้ว่ารู้ทั้งรู้ นะคะพยายามที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือพยายามที่จะสู้อยู่แม้รู้ทั้งรู้หรืออีกเคสหนึ่งคือพยายามที่จะ move on นะคะ ลองดูว่า 60% ตรงไหมนะ <coughs> ถ้า 60% ขึ้นไปตรงนะคะก็ไปต่อได้เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าแล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวนะเดี๋ยววันที่28นะ28 กันยา 2025 จะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดใช้เสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะพุทธคุณสายขาว 100% ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรไม่ดีมาเข้าตัวเราไม่มีอย่างแน่นอนนะคะแต่สายขาวแบบนี้ผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุคคลหรือเขาเรียกว่าไม่เกินกรรมของบุคคลนั่นเองนะคะจุด28 กันยาเพราะฉะนั้นเราต้องติดต่อมาล่วงหน้านะคะจะดีที่สุดเพราะว่าต้องปั้นเทียนด้วยเนาะนะคะใครสนใจก็ลองดูใต้คลิปนี้จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะก็กดเข้าไปทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์หรือจะกดเข้าไปดูก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ ติดต่อมาแล้วกันเนาะ ใครอยากดูรีวิวก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ <coughs> โอเค ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ เอามองว่าความสัมพันธ์นี้ในบางเคสบางกรณียังติดแหงกในความสัมพันธ์เช่นกอดทะเบียนมีทะเบียนอยู่ติดแหงกกันไปเสียใจแต่ทำอะไรไม่ได้แต่ในบางเคสยึดมั่นในคำสัญญาหรือเอกสาร paper บางอย่างมีเอกสาร รับรองบุตรเอกสารอะไรไม่รู้นะวีซ่าหรืออะไรก็ได้นะที่มันเกี่ยวข้องกับศาลความยุติธรรมธนาคาร นะความถูกต้องนะคะในบางเคสยังกอดสิ่งเหล่านั้นหรือยังไปไหนจากกันไม่ได้ด้วยสิ่งที่ยังพูดไปมันก็เลยกลายเป็น <coughs> ยังจำเป็นต้องลงเรือลำเดียวกัน แม้ว่าจะ ทุกข์ใจนะคะ อาจจะยังต้องไปไปมามาด้วยเรื่องที่ยังปล่อยไปกันไปไม่ได้นะคะเรื่องลูกเรื่องเต้าอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยนะคะ อีกเคสหนึ่งเนี่ย พวกคุณยังติดแหงกในเรื่องขององค์กรนะคะเช่นพวกคุณเนี่ยทำงานด้วยกัน นะคะพวกคุณจำเป็นต้อง ยึดโยงกับความจำเป็นบางอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าเคสที่แบบ พยายาม move on ก็ดูยัง move ไม่สุดอะเอาว่านะ ยังไม่สามารถแบบ เอ้ย move on ได้เต็มที่เพราะอะไรมันเสียใจอยู่มันเสียดายอยู่ นะคะ หรือมันติดขัด นะคะ ในเรื่องของ เอกสารสัญญา paper หรือองค์กรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือคำสัญญาอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง <coughs> ขอดูเคสที่ move on หน่อยแล้วกันว่าคุณจะ move on สำเร็จไหมคะ รักซ่อนเร้นธาตุน้ำ เคสที่ move on คุณจะ move on ได้สำเร็จไหม คุณจะ move on ได้สำเร็จไหม ก็ คือมันเหมือนกับมันยังต้องประคับประคองหรือเปล่า ในบางเคสชาวธาตุน้ำรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันทำอะไรด้วยกัน มันมีเงินเก็บด้วยกัน มันเก็บเงินด้วยกัน มันยังต้องปรึกษาประชุม หรือทำอะไรด้วยกันอยู่ มันกลายเป็น move on ได้50-50นะคะ มันติดตรงที่เนี่ยมันเพื่อนกลุ่มก้อนสังคมร่วมกัน มันทำอะไรร่วมกัน นะคะ มันกลายเป็นต้องประคับประคองกันไป เพราะฉะนั้น move on ก็เลยกลายเป็น ไม่ได้สำเร็จขนาดนั้นนะคะ แต่ทีเนี้ยสมมุติถ้าบล็อก นะคะ ถ้าไม่ได้มีอะไรร่วมกันแล้วบล็อกเนี่ย ก็ยังได้ยินข่าวเนี่ย เอาไม่รู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเพื่อนของเพื่อน มีการพูดคุย มีการได้รับรู้เรื่องราวของกันและกันอยู่ก็เป็นไปได้ไง move on สำเร็จไหมมันเลยเป็นคำว่าแบบ50-50นะ ถ้าคุณอยาก move on น่ะ แล้วธาตุน้ำต้องทำยังไงถึงจะ move on ได้สำเร็จธาตุน้ำต้องทำยังไงถึงจะ move on ได้สำเร็จ ต้องทำยังไงถึงจะ move on ได้สำเร็จ ในบางเคสอาจจะต้องยอมสักนิดนึงนะคะ คือ move on ไม่สำเร็จเพราะว่าเนี่ย มันติดเรื่อง ภาพลักษณ์ทางสังคมก็ได้นะ ในบางเคสยังต้องรักษาภาพลักษณ์ทางสังคมร่วมกันก็ต้องยอมไปเถอะมันเป็นคำว่าอาจจะต้องยอมไปเถอะค่ะ move on ได้สำเร็จคือเอาแค่ว่าเราอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองก็ถือว่าดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ในบางเคสก็ยังติดเรื่องลูกเรื่องเต้าอยู่เลยมันจะไป move on สำเร็จได้ยังไงต่อให้มีคนใหม่ๆเข้ามามันก็ดูแบบ มันก็ดูยังมีอะไรบางอย่างไม่ลงตัวอยู่ดีอะนะ สมมุติว่าจะใช้คนใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะ move on ได้ มันก็ดูได้แค่ในเชิงความรู้สึกอะ แต่ว่ามันก็ยังมีสามดาบอยู่ดีแสดงว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้กรณีชาวธาตุน้ำอยากมีคนใหม่เพื่อ move on อะเฮ้ยมันยังติดแบบ เฮ้ยแต่เรายังต้องข้องเกี่ยวเรื่องเงินแล้วมันจะดีไหมอะ หรือว่าเอ้ยเรายังมีลูกด้วยกันกลัวลูกรู้สึกไม่ดีอะหรือว่า คุณยังใจอ่อนอยู่ก็ได้ไงยังใจอ่อนยังสงสารอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะ ออกแนวสถานการณ์นี้มันอาจจะต้อง ยอมอะไรบางอย่างเนาะ หรือต้องให้อภัยก็ได้อะนะคะถ้าเกิดไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรให้อภัยไปซะก็อาจจะช่วยทำให้คุณนั้นรู้สึกดีขึ้นแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองได้อย่างสง่าผ่าเผยมากขึ้นก็ให้อภัยไปอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ เป็นการยอมรับสภาพตามความเป็นจริงเป็นการยอมให้อภัยหรือว่า ขอโทษก็ได้อะบางทีการที่คุณได้เอ่ยขอโทษอาจจะทำให้แบบ คุณรู้สึกดีขึ้นแล้วก็อยู่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นคำว่ายอม บางครั้งมันก็ต้องยอมกับ สถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันจำเป็นยอมไม่ได้อย่างใจตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เคสที่ move on ก่อนนะ นะคะก็เอาเป็นว่าออมมองเห็นแล้วล่ะถ้าคุณไปบ้างานถ้าคุณมีคนใหม่อาจจะพอ move on ได้นะคะเพียงแต่ มันก็ยังมีความใจอ่อน นะมันยังมีความเจ็บนะคะหรือยังมีความรู้สึก ไม่ดีอะไรบางอย่างอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกไม่ดีตรงนั้นต้องลองดูสิว่าต้องให้อภัยเขาไปซะไหมหรือเราต้องไปขอโทษเขาซะไหมหรือว่า อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ต้องยอมเป็นฝ่ายแบบไม่ได้ความยุติธรรมเพื่อที่จะ move on ก็ได้ไง ถ้าเกิดเราไม่ไปยึดติดถือมั่นกับ ความยุติธรรมถ้าเราไม่ไปยึดติดถือมั่นกับอะไรที่จะต้อง perfect ต้องได้อย่างใจเราทุกอย่างเราอาจจะ move on ได้ก็ได้ไงเพราะมีสามดาบมันคือการที่คุณอาจจะต้องได้อย่างเสียอย่างก็ได้อ่ะ ทีนี้ในเคสที่ดูแล้วพยายามสู้นะคะ รักซ่อนเร้นชาวธาตุน้ำเคสที่ต้องการที่จะสู้ เอาล่ะขอดูซิว่ารักซ่อนเร้นธาตุน้ำเขาอ่ะอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเปิดเผยได้ไหมคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เปิดเผยได้ไหม เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เปิดเผยได้ไหม ออมมองว่าเขาน่าจะอยากให้ไปกันแบบเงียบๆมากกว่านะ เพราะอะไรเพราะว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ทางสังคมหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนตัวจริงอยู่แล้วก็ได้ นะคะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเปิดเผยได้ไหม น่าจะต้องพิจารณาให้ดี นะคะน่าจะต้องพิจารณาให้ดีน่าจะต้องไปกันอย่างเงียบๆมากกว่า เพราะว่าสถานการณ์มันเป็นรักทางเลือกหรือความรักความสัมพันธ์ที่ต้องรักษาภาพลักษณ์หรือแคร์ภาพพจน์ไหม นะ แล้วถ้าอย่างนั้นเขาอยากที่จะเป็นอะไรกับคุณค่ะ เขาอยากเป็นอะไรกับชาวธาตุน้ำรักซ่อนเร้นธาตุน้ำตัวเขาเนี่ยอยากที่จะเป็นอะไรกับคุณหรอ เขาอยากเป็นอะไรกับคุณ น่าจะอยากให้มีความข้องเกี่ยวในเรื่องของ งานเงินผลประโยชน์หรือว่าเขาอยากให้คุณน่ะเชื่อฟังเขาก็ได้นะ เขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณเขาอยากที่จะ ควบคุมสถานการณ์ได้เขาอยากที่จะ ให้คุณเชื่อฟังเขาหรือเขาอยากที่จะ เขาอยากเป็นอะไร ในบางเคสเขาอยากตัดจบนะคะในบางเคสนะในบางเคสเท่านั้นย้ำ เขาอยากตัดจบเพราะเขาเหนื่อยที่ต้องทะเลาะกันยอมแพ้ระยะทางก็ได้นะเหนื่อยที่ต้องทะเลาะกันยอมแพ้กับระยะทาง นะคะในบางเคสเขาอยากตัดจบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหนื่อย นะคะเหนื่อยมันมีกำแพงกันมันทะเลาะกันมันห่างไกลกัน ในบางเคสเท่านั้นนะ เขาอยากจะเป็นอะไรกับน้ำ เนี่ยน่าจะอยากให้ไปกันแบบเงียบๆ นะคะ ในบางเคสคือเขาต้องการแค่ให้แอบรู้สึกดีๆต่อกันก็พอแล้วก็แบบ เราก็แค่แบบ เป็นเรื่องของผลประโยชน์ก็พอนะในบางเคสนะเป็นแค่เรื่องของผลประโยชน์ก็พอแล้วก็แค่ แอบรู้สึกดีๆต่อกันก็พอละอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูแต่ว่า เปอร์เซ็นต์เยอะเหมือนกันที่เขาก็อาจจะอยากตัดจบเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเหนื่อยนะ หรือไม่งั้นก็อยากให้เป็นความลับความสัมพันธ์อยากให้เป็น ไม่ต้องเปิดเผยอะไรเงี้ยนะคะ หรืออยากที่จะให้คุณเชื่อฟังเขาควบคุมคุณได้บ้างอะไรเงี้ย รักซ่อนเร้นธาตุน้ำแล้วแบบนี้ เขาจะเลือก จากไพ่ เขาจะเลือกคุณไหมละกันลองดูนะ แล้วเขาจะเลือกคุณไหม เขาจะเลือกชาวธาตุน้ำไหมคะเขาจะเลือกคุณไหม มีไพ่เมถุนนะคะ มีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษ เขาจะเลือกคุณไหมอยากรักษาคุณไว้มากกว่า อันนี้คือในเคสที่ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยากตัดจบกับคุณนะจริงๆเขาอยากรักษาคุณไว้มากกว่าค่ะ อยากรักษาคุณไว้ เพราะอะไรเพราะว่า ก็ยังมีใจให้คุณยังชอบหรือว่ายังหลงคุณอยู่หรือว่า คุณมีเสน่ห์ต่อเขาเขายังอยากรักษาไว้แต่ในบางเคสคือเขาอยากแบบให้เป็นความรับผิดชอบเรื่องงานก็พออะไรเงี้ยนะ อยากให้รับผิดชอบเป็นเรื่องการเรื่องงานเรื่อง partner คู่หูหุ้นส่วนก็พออะไรเงี้ย เขาอยากเลือกคุณไหมเอาว่าเขาน่าจะยังไม่ได้พร้อมเรื่องความรักหรือเปล่าเนาะ งานยุ่งงานเยอะไหมคะ เขายังไม่พร้อมเรื่องความรักไหมหรือคุณกับเขาบล็อกเงียบกันก็ได้เงี้ยมันก็เลยแบบ เขาจะเลือกคุณไหม พลังงานน่าจะให้อยากอยู่กันอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ต้องเลือกก็ได้นะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันไปตามเหตุตามปัจจัย หรือเขาแค่ยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครยังเบื่อเซ็งเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> สรุปคำตอบก็ไม่ค่อยได้อะไรเลย ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุน้ำหน่อยแล้วกัน แล้วคุณควรเอาไงดีเนี่ย ชาวธาตุน้ำควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ชาวธาตุน้ำควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ คือก็ต้องทำใจว่าเราเป็นเพื่อนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เราเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกัน เราเป็นเพื่อนเราเป็นกัลยาณมิตรกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าชาวธาตุน้ำมีครอบครัวแล้วอะก็แน่นอนเราเป็นได้แค่เพื่อนกันแหละ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกัน แล้วมันเกิดสถานการณ์แบบ อยู่ดีๆ ความสัมพันธ์ก็เป็นแค่เพื่อน อยู่ดีๆ ก็มีมือthird party มือที่สามรักเราสองสามคนอะไรเงี้ย ก็ เอามองว่าคุณก็สามารถที่จะอยู่เป็นเพื่อนกับเขาไปได้ แล้วก็ลองมองดู ความอะไรที่มันจะดีกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าคำว่าอะไรที่มันจะดีกว่านี้คือ คุณต้องทำให้มันถูกต้องด้วยไง ตามกฎหมายหรืออะไรเงี้ยนะ คุณควรเอาทำยังไงกับคนคนนี้ดี คุณควรเหมือนปล่อยวางอะเนาะ คือ พยายามอย่าไปพูดอะไรเยอะนิ่งๆ อยู่ในที่ของคุณดีกว่า ถ้าคุณรู้สึก toxic หรือหึงหวงอะไพ่ไม่ได้อยากให้คุณไปทำอะไรเยอะนะ ไม่ต้องไปนั่งราวี ไปตามหึงตามหวงตามจิก นะคะ เก็บสงวนท่าที เก็บ คุณงามความดี เก็บอะไรของคุณไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเต็มใจที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ในลักษณะที่ ซ่อนเร้น แอบรักแอบชอบหรืออะไรเงี้ย คุณก็ต้องปล่อยวางอ่ะสบายสบายนะคะ ไม่ต้องไปตามราวีตามจิกอะไร ปล่อยวางสบายๆดีกว่านะ ส่วนคนที่อยากจะเทอยากจะ move on ก็อย่างที่ยมบอกอะค่ะ ก็ต้อง ทำใจนิดนึงหรือปล่อยวางหรือยอมรับสภาพที่มันเกิดขึ้นแล้วนะ เพราะดูก็ไม่ใช่การ move on ที่ จะง่ายสักเท่าไหร่เนาะ เพราะออมเห็นส่วนมากที่ดูคลิปเนี้ย จะ move on ก็ติดเรื่องลูก จะ move on ก็ติดเรื่องทะเบียน จะ move on ก็ติดเรื่องคำสัญญา จะ move on ก็ ติดใจอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะ รักซ่อนเร้นธาตุน้ำเขาอยากบอกอะไรคุณเนี่ย แล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง เขาบอกว่าเขาชอบอยู่เงียบๆคนเดียว <laughs> เขาชอบมีพื้นที่ส่วนตัวอยู่เงียบๆคนเดียว นะคะ แล้วเขาก็ต้องการความจริงจังจริงใจที่จะมาปรับความเข้าใจกันด้วย อยากให้คุณเข้าใจตัวตนของเขาก็ได้นะ อยากให้ชาวธาตุน้ำเข้าใจตัวตนของเขาที่เขาเป็นคนรักสันโดษโลกส่วนตัวสูง เมื่อไหร่คุณจะ เข้าใจเขาด้วยความจริงจังและจริงใจสักทีล่ะ แต่เขาก็ต้องการความรักความมั่นคงด้วยนะ คือสมมุติเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงก็จริงอะแต่ก็ เขาก็ต้องการความอบอุ่นมั่นคงปลอดภัยด้วยอะแสดงว่าเขาก็ต้องการให้คุณเข้าใจว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็รอใครบางคนที่จะสำคัญกับเขามากๆด้วยนะ เขากำลังรอใครบางคนอยู่ หรือว่ารอบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากๆ โดยที่ระหว่างรอนั้นนะคะ เขาคิดถึงคุณแบบมากๆเลย อาจจะรอคุณก็ได้ หรือว่ารอเรื่องการงานของเขารอเรื่องอะไรของเขาสักอย่างนึงใต้สำรับเขาต้องการอ้อมกอดที่อบอุ่นปลอดภัยจากคุณจริงๆ แสดงว่าเขาโหยหาความปลอดภัย ความมั่นคงจริงใจจากคุณอะไรอย่างเงี้ย เขามีอะไรอยากจะบอกอีก เขามีอะไรอยากจะบอกอีก เนี่ยเขาอยากให้คุณกลับไปนะคะอยากให้ชาวธาตุน้ำกลับไปหาเขาได้ไหมล่ะคำตอบคือใช่ นี่คือเขาตอบแทนคุณหรือเปล่า ชาวธาตุน้ำกลับมาได้ไหมได้ ฉันรู้ว่าเธอจะกลับมาอะหรือคุณอะเป็นฝ่ายตอบกลับฉันก็อยากกลับไปเหมือนกันนะก็ได้นะคะ กลับมาได้ไหมคำตอบคือใช่ เขาบอกว่าคู่เวรคู่กรรมรักที่ต้องทนเขาติดอยู่กับอีกคนนึงที่เป็นเหมือนคู่เวรคู่กรรม หรือเขามองว่าคุณกับเขาเนี่ยเหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมเลยเนาะที่มันต้องมา รักกันแล้วก็ต้องมาอดทนกันอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาก็อยากมีลูกกับคุณนะมีลูกกับฉันนะอยากมีลูกกับชาวธาตุน้ำจังเลยนะคะ อยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้าคือไม่กล้าบอกรักบอกชอบหรือแอบรักแอบชอบกันอยู่ก็ได้ไงใต้สำรับเราจบกันแค่นี้เถอะ ทำไมไพ่ใบนี้ขึ้นมา ทำไมอ่ะ ทั้งนั้นที่เขาอยากให้คุณกลับไปอ่ะ แล้วก็ดูแบบชอบคุณหรือว่าไม่กล้าบอกรักบอกชอบหรืออยากจริงจังมีลูกกับคุณแต่ทำไมเราจบกันแค่นี้ขึ้นมาล่ะจ๊ะ ทำไมเขาถึงบอกว่าเราจบกันแค่นี้เถอะ ทำไมเขาถึงบอกว่าเราจบกันแค่นี้เถอะ คือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบสมมุติถ้าชาวธาตุน้ำเป็นคนชอบควบคุมเขามากๆนะ เช่นคุณควบคุมเขามากๆเลยเขาอึดอัดเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะคะ นะหรือเราจะเป็นต้องจบกันในทางสังคมเพราะว่า เราต้องเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะเราต้อง เหมือนกับเราต้องดีลกันแบบในเชิงเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องงานเราไม่สามารถมารักกันได้อะในเชิงความรักก็ได้ไง นะคะหรือถ้าชาวธาตุน้ำจะเอาเขาเป็นรักทางเลือกเขาอาจจะไม่ต้องการก็ได้เนาะเขาอาจจะไม่ได้อยากเป็นตัวเลือกของใครนะอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ต้องมาหยิบยื่นรักทางเลือกให้ฉันหรอกฉันไม่เอา อะไรอย่างนี้ก็ได้ไง หรือเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องเงินอะไรกันไหม นะคะฉันไม่มีเงินให้เธอแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง ฉันไม่มีเงินจะคืนเธอฉันไม่มีเงินให้เธอแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่ะนะคะก็น่าจะเป็นประมาณนี้ชาวธาตุน้ำก็เลยยาวสุดเลยคลิปนะใครสนใจจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักพุทธคุณสายขาว 100% แบบนี้นะคะผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลเนี่ยก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะรายละเอียดอยู่ข้างล่างนี้ทั้งหมดแล้วนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายจ้า